เคยได้ยินจากครูบาอาจารย์นะว่า หลวงปู่มั่นนะท่านเคยไปถาม เทวดามาหาท่านเรื่อยๆนะคล้ายๆมาได้ทุกวี่ทุกวันนะ ท่านก็ถามเทวดาบอกว่า ได้ข่าวว่าเทวดารังเกียจมนุษย์ไม่ใช่เหรอว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยเหม็นมาก เทวดาเคยไปทูลพระพุทธเจ้านะว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยเหม็น หนึ่งร้อยโยชน์กลิ่นแรงมากเลย ร้อยโยชน์ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย กิโล หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เทวดาไม่เข้าใกล้หรอกเพราะงั้นอย่างพวกที่บอกเข้าทรงเทวดาเนี่ยไม่จริงหรอก เป็นไปไม่ได้ อย่างจะให้เราไปเข้าทรงหนอนที่อยู่ในอุจจาระเนี่ยเราเข้าไม่ลงอ่ะนะ เข้าไม่ได้ หลวงปู่มั่นก็ถามเทวดาว่าทำไมชอบมาหาไม่เหม็นเหรอ เทวดาบอกว่าเขาหอมนะหอมกลิ่นของศีล เวลาจิตของเราดีนะ พอจิตดีเนี่ยเวลาพวกเทพพรหมอะไรจะมา ติดต่อด้วยนะ จิตมันจะสร้างคล้ายๆถ้าพูดภาษาทั่วๆไปก็สร้างกายทิพย์ขึ้นมา ที่จริงเป็นการสร้างรูปที่ละเอียดขึ้นมาเพื่อจะสื่อ จูนให้สัญญาณมันตรงกัน เทวดามีรูปละเอียด เวลา ครูบาอาจารย์จะคุยกับเทวดาหรือพระพุทธเจ้าจะคุยกับเทวดา ท่านก็มีกายที่ละเอียดเสมอกันคุยกันได้ จิตที่ผ่องใสนะมันสร้าง กายทิพย์ที่ผ่องใสขึ้นมา กายทิพย์ที่ผ่องใสนะสว่างสวัย กระจ่างจ้า แล้วก็งดงามนะแล้วหอม หอมด้วยอัตโนมัติเลย งั้นเทวดามาฟังธรรมอะไรเนี่ยเขาไม่รังเกียจ แต่ถ้าคนทั่วๆไปเนี่ยเทวดายังรังเกียจไม่ต้องนับถึงคนชั่วนะ คนชั่วเนี่ยกายทิพย์เหม็นมากๆเลย อย่างกายทิพย์ของพวกอสุรกายพวกเปรตนี่เหม็นสุดๆเลยนะ ทำไมพูดเรื่องผีสางนางไม้ตาโตกันเป็นแถวเลย หลวงพ่อจะบอกว่าให้ถือศีลไว้นะ ถ้าเรามีศีลนะจิตใจเราผ่องใส กาย หยาบกายละเอียดก็ผ่องใส กายหยาบก็ผ่องใสนะอย่างเส้นผมเราอะไรเงี้ย มันก็ยังแปลสภาพ รวมตัวขึ้นมานะแปลสภาพได้ กระดูกฟันอะไรพวกนี้ก็แปลสภาพใสขึ้นมาได้นะ กระทั่งวัตถุมันยังใสขึ้นเลย ไม่ใช่เรื่องแปลก จิตที่มันสดใส มันก็ ทำให้กายเนี่ยสดใสไปด้วย อย่างพวกเรารู้สึกไหมวันไหนที่เราภาวนาดีจิตใจเราดี หน้าตาเราสดใส มันสว่างสวัยสดใส วันไหนจิตใจเราเศร้าหมองนะไปดูกระจกสิดูไม่ได้เลยดำปิดปีเลยนะ มันดูกันออกของพันนี้ดูตัวเองก็ออก งั้นเราพยายามสร้างคุณงามความดีไว้นะ จะสร้างคุณงามความดีก็มีสติ มีสมาธิมีปัญญา คุ้มครองรักษาจิต เราไปคุ้มครองรักษาจิตไม่ได้ สติเป็นผู้รักษาจิต และสติจะทำหน้าที่คุ้มครองทำหน้าที่อารักขา งั้นหน้าที่เราก็คือมีสติบ่อยๆจะมีสติได้บ่อยก็ต้องหัดดูสภาวะ อย่างเราหัดดูใจของเรา ใจเราผ่องใส รู้สึกใจเศร้าหมองรู้สึกใจสุขใจทุกข์ใจดีใจชั่ว ใจโลภใจโกรธใจหลงคอยรู้สึกไปนะ การที่เรารู้สึกเนืองๆรู้สึกบ่อยๆเนี่ย สติเราจะดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ความเห็นแก่ตัวมันจะลดลง การทำทานเนี่ยจะทำได้ดีขึ้น